คุณผู้ชมครับ แล้วก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราก็จะลงสนามเลกที่สองของฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกที่สนาม เอส ซี จี Stadium คือการเปิดบ้านพบกับทีมปลาทูเจนิฟูดสมุทรสงครามเพิ่งเจอกันมาหมาดๆเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเมืองทองของเราบุกไปชนะมาสองประตูต่อหนึ่งนะฮะแต่ว่าพักกันเพียงแค่สองวันเท่านั้นทั้งคู่นี้ก็จะมาเจอกันในช่วงเวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีที่สนาม เอส ซี จี Stadium ความเปลี่ยนแปลงและทำไมทุกคนต้องมาในเกมนี้นะฮะนอกจาก สเตเดียมในฝั่ง end zone ที่ติดเก้าอี้อย่างสวยงามแล้วนั้นนะครับผู้เล่นใหม่นะฮะอย่างเอดิวันโดหรือเปาโลนะฮะก็จะมีโอกาสได้ลงสนามในเกมนี้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดยอกก้าเลือกที่จะใช้งานนะฮะหลายคนอาจจะบอกว่าเกมกับปลาทูสมุทรสงครามเพิ่งเจอกันมา สองสาม วันที่ผ่านมานี่เองอาจจะจับทางกันถูกนะฮะอาจจะเดาทางกันถูก มันก็ใช่ส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชมแต่ว่าเมืองทองของเรานี่คือนัดแรกของเลกที่สองมันจะมีการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมในเรื่องของตัวผู้เล่นมิติใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับตัวผู้เล่นปีกพรสวรรค์อย่างเอดิวันโดเขาเป็นถึงนักเตะทีมชาติโบลิเวียรวมไปถึงผู้เล่นที่แข็งแกร่งอย่างเปาโลที่เด่นลูกกลางอากาศแหมพวกนี้นะฮะมันจะเป็นมิติที่แตกต่างออกไปเดี๋ยวไปดูความพร้อมของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเรากันดีกว่าครับว่าณตอนนี้พวกเขาพร้อมกันแค่ไหนรวมไปถึงพูดคุยกับพี่ยศนะฮะสตาฟโค้ชของเราที่จะมาให้ข้อมูลนักเตะใหม่อย่างเปาโลและก็เอดิวันโดที่จะลงสนามในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเมื่อแมตช์ที่แล้วนี่ครับคือต้องบอกว่าเราเราเราโชคดีนะครับที่เก็บสามแต้มมานะครับแล้วก็มาตรฐานของทีมเราอาจจะ drop ไปด้วยพื้นที่สนามหรือว่าสมาธิในการเล่นตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับแต่ต้องบอกว่าณณในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเรามีความพร้อม นะครับในเรื่องของสภาพสนามเรื่องของแฟนคลับที่จะเข้ามาเชียร์พวกเรานะครับเกม จะเห็นว่าไม่จะไม่ไม่เหมือนกับแมตช์ที่เราเล่นที่สมุทรสงคราม ฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่คิดว่า เราจะต้องกลับมาตามมาตรฐานปกติของเรานะครับ
จะจับทางกันถูกไหมครับเพราะว่าเพิ่งเจอกันมา
จะจับทางถูกไหมผมบอกว่าเรามีตัวเลือกที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมบอกว่า ทางโค้ชเองเนี่ยมียุทธวิธีในการที่จะใช้ผู้เล่นที่ที่มีอยู่ นะครับเปลี่ยนแปลงเกมแล้วก็จะต้องกลับมาเป็นเกมของเราโดยเฉพาะในบ้านเนี่ยเราต้องเก็บสามแต้ม แล้วก็ผมคาดว่าถ้า เป็นไปได้ผู้เล่นใหม่ๆนะครับที่เซ็นณตอนนี้นะครับเลขสองเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในในในแผงหน้านะครับเอลิวันโดนี่ต้องบอกว่าเขาใช้เวลาในการปรับตัวเรื่องของสมรรถภาพนิดหนึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างจะประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ย performance หรือว่าการเล่นของเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะบอกว่ามีประสิทธิภาพในแดนหน้า เขาสร้างจังหวะในการร่วมเล่นกับเพื่อนได้ดีแล้วก็จังหวะจบค่อนข้างจะดีมาก นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะว่าเป็นความหวังในในเลขสองถ้าเขามีโอกาสได้ลงนะครับในแมตช์ก็ต้องบอกว่าเขาเข้ามาด้วยความพร้อมนะครับด้วยสรีระแล้วก็เรื่องของเทคนิคก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับพอวัดพอเหวี่ยงกันทั้งสองคนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้เปรียบก็คือเรื่องของพละกำลังนะครับเวลาที่เราอาจจะเป็นสถานการณ์ของต้องการกองหน้าที่จะไปบังเบียดแท็กหรืออาจจังหวะจบในพื้นที่แคบๆในบล็อกสิบแปดหลา แต่ว่าต้องบอกว่าเขาก็เป็นศูนย์หน้าที่เป็นธรรมชาติที่จบเองด้วยตัวเองครับพรุ่งนี้ต้องบอกว่าต้องต้องมาเชียร์เลยนะครับเพราะว่าแมตช์ที่แล้วต้องบอกว่าเราเราเสียกระบวนไปนิดนึงเพราะว่าแม่กองนะครับขย่มเราค่อนข้างเยอะนะครับ ให้มาเชียร์กันเยอะๆนะครับพรุ่งนี้จะดูว่าสถานการณ์จากจากแมตช์ที่แล้วเขาขย่มเรานะครับ พรุ่งนี้เรา ขอโอกาส ทำกลับบ้างนะครับ
ที่แล้วหลายต่อหลายคนเล่นไม่ได้ถนัดเป็นเพราะอะไรครับแป๊ะ
ครับก็ ถือว่าเป็นเกมเกมที่เราเล่นได้ไม่ดีกันทั้งทีมมันแหละครับก็คือก็คือยอมรับว่า เล่นกันไม่ได้ ไม่ได้ดีกว่าเจ้าบ้านเลยครับมันก็มีมันก็มี มันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับอย่างเราไปเยือนอย่างนี้สภาพสนามสภาพ กองเชียร์ทีมเขาก็ มาดีด้วยกำลังใจกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า อืมแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราเราก็ได้สามแต้มมาแล้วก็ มันก็ต้องมันก็ว่ามันก็ต้องก็ต้องมีอะครับแบบที่เราเล่นได้แย่แต่ว่าเราสามารถผ่านมาได้ผมก็ก็ก็โอเคอะครับ
ครับเพิ่งเจอกันมาฮะมันจะจับทางกันถูกไหมครับเจอกันอีกแล้ว
ครับแล้วมาเจอรอบนี้ที่บ้านเราด้วยเรา เรา คือยังไง เหมือนสภาพเราตอนนี้เหมือนอยาก อยากกลับไปทำให้เห็นอะว่าเราว่าเราเหนือเราเป็นทีมที่ดีดีกว่าอะไรเงี้ยก็คือผมคิดว่า ถึงแม้จะจับทางกันถูกหรือว่าหรือว่าแก้เกมมาไงผมว่าถึงวันแข่งอะ ผมว่าเราเราน่าเราน่าจะทำทำให้เขาเห็นว่าเออเราเป็นทีมที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับผม
ครับต้องระวังนภัสไหมฮะช่วงนี้เป็นนักเตะที่มีความมั่นใจสูงมาก
อืมก็ก็ไม่ถึงกับต้องไปจับตายต้องไปเน้นอะไรมากครับก็คือมันอยู่มันอยู่ที่จังหวะมากกว่าครับอย่างถ้าเกิด เรายืนตำแหน่งกันดีๆเราเราเล่นเราเล่นในเกมได้อย่าง อย่างอย่างอย่างที่เราเคยทำได้อย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
อาการบาดเจ็บอะไรก็ไม่มีรบกวนนะช่วงนี้
ครับครับก็
ครับเดี๋ยวเชิญชวนหน่อยครับปะวันทำงาน
ก็สมบูรณ์เต็มที่ ครับ
ดึกหน่อยทุ่มสี่ห้า
ครับก็ ก็ถึงแม้จะเป็นวันทำงานผมคิดว่าผมคิดว่าแฟนแฟนเมืองทองเรา ก็มาหนาตามาเต็มทุกนัดอยู่แล้วครับก็ก็วันพุธนี้ก็เป็นอีกแมตช์ที่ แมตช์ ที่ที่ดีครับที่ที่เรา น่าจะมีโอกาสที่จะ ทำ ยังไงให้คนที่มาดูให้มีความสุขได้นะครับเราเราจะเอาสามแต้มครับผมขอบคุณครับ
รักษาช่อง เกมที่แล้วคงอึดอัดเล่นยากใช่ไหมครับ
ก็ผมว่าด้วยด้วยฟอร์มที่ ที่เขาชนะชลบุรีมาทำให้แบบ
เออ
มีกำลังใจทำให้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเล่นในบ้านได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลด้วยผมว่า สองสามอย่างเนี้ยมันเลยทำให้แบบ เกมออกมาค่อนข้างอึดอัด
ครับเป็นบอลกับพื้นนี่เล่นยากจริงๆนะเมื่อวานเราจะเห็นเลยวันวันอาทิตย์นะว่าทีมเราบอลกับพื้นไปลำบากมาก
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนเหมือนปกติถ้าแบบจับจังหวะแรกก็สามารถ turn ได้เลยแต่อันนี้ต้องแบบ จับให้มันอยู่ก่อนจังหวะแรกแล้วก็ค่อยแบบหมุนมาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยมันมันทำให้แบบหลายๆครั้งมันดูแบบขาดขาดเกินมันดูแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ
เข้าใจมุ้ยยิงไม่ได้นี่จะอึดอัดแน่นอนทีนี้กลับมาเล่นในบ้านน่าจะดีขึ้น
ก็ผมว่าเล่นในบ้านด้วยแล้วก็ เหมือนเหมือนตอนนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วอะคือ ทุกครั้งที่เราเล่นในบ้านเราก็ พยายามที่จะแบบ เอาชนะให้ได้ โดยเร็วที่สุด
อืมเราจะได้เปรียบเขายังไงบ้างในบ้าน
ก็ อย่างแรกเลยแล้วก็สำคัญมากก็คือแฟนบอล ผมว่ามันเป็นเป็นส่วนสำคัญที่แบบคอยกระตุ้นพวกผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ สภาพสนามที่แบบ ที่เราคุ้นเคยอะไรเงี้ยผมว่ามันทำให้การ control บอลหรือว่าการรับส่งฟุตบอลมันดีขึ้นจากนัดที่แล้ว
เกมที่แล้วเราเห็นมีเจ็บอยู่สองจังหวะด้วยกันณตอนนี้เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ได้เจ็บอะไรมาก
สถิติน่าจะเพิ่มแล้วล่ะ น่าจะสองสี่ห้าในเกมวันพรุ่งนี้นะ
สาธุพี่สาธุ
<laughs> เชิญชวนกองเชียร์หน่อยครับน้องเพราะว่ามันเป็นกลางสัปดาห์วันอาทิตย์แต่ว่าเราเลื่อนเวลาลงมาเป็นทุ่มสี่ห้า
ครับก็วันพุธนี้ครับทุ่มสี่สิบห้าก็
ครับ
เชิญชวนแฟนบอล เอส ซี จี เมืองทองทุกคนครับ อยากได้กำลังใจครับอยากได้ กำลังใจอยากได้แรงเชียร์จากแฟนบอล เอส ซี จี ทุกคนครับก็หวังว่าวันพุธนี้คงเจอกันแล้วก็ มีแฟนบอล เอส ซี จี เต็มสนาม
ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ มีเพื่อนบอกเพื่อนนะฮะ เวลาเตะเนี่ยหนึ่งทุ่มสี่สิบห้าทำให้ทุกคนเวลาเลิกจากงานแล้วก็มีเวลาพอที่จะเดินทางมาที่สนามของเรานะครับ ยังไงก็ประชาสัมพันธ์นะฮะ บอลสนุกๆแบบนี้ทุกคนต้องมาดูที่สนามครับ